Sahara กระแสแรงเกินต้าน Lisa สื่อตีข่าววันเดียวสร้างเรื่องฝ่าย support นำทัพมา Coachella เพียบเลยนะคะสำหรับการแสดงสมมงเกรด A นะคะมีเอกลักษณ์เป็น masterpiece เป็นโชว์ที่ดีที่สุดนับตั้งแต่มีการเดบิวต์มาค่ะ แฟนๆ ต่างก็ชี้ตรงกันบอกว่าการแสดงครั้งนี้สุดยอดเป็นอย่างมากเลยละค่ะ ยกให้เป็น iconic ลิซ่า Coachella นะคะ ในวันที่ 12 เมษายนกับการแสดงเทศกาลดนตรี Coachella ณเวที Sahara EDM สมคำล่ำลือนะคะ Alter Ego เพลงลิซ่าเหมาะกับเวทีนี้เป็นอย่างมากเลยละค่ะ ซึ่งผู้คนจำนวนมากต่างก็แห่เข้ามาชมลิซ่านะคะด้วยความที่ในแต่ละเวทีนะ Coachella ก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป ผู้คนก็สามารถเลือกรับชมที่เวทีที่ตนเองชื่นชอบ ผู้คนต่างก็ทะลักออกมานะคะ นอกจากนี้เวที Sahara ยังได้มีการ ขยายเวทีให้ใหญ่ยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อต้อนรับผู้คนที่มารับชม Sahara แห่งนี้ค่ะ ฝ่าย support น้องลิซ่าก็มาเพียบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางคุณแม่จิตทิพย์พร้อมกับครอบครัวค่ะ มาให้กำลังใจลูกสาว ทั้งจาก TheWhiteLotus นะคะหนุ่มหล่อแพทริกและแอบบี้ปีเตอร์อาร์ตแห่งซีรีนนะคะ ทั้งพี่เทมทับทิมทอง แล้วก็เพื่อนสาวนะคะโรเซนั่นเองนะคะมาให้กำลังใจพร้อมกับช่อดอกไม้สีเหลืองช่อโตนะคะมาสวมกอดกันแน่น อบอุ่นใจฟู 200% นอกจากการแสดงของน้องลิซ่าณโคเชล่านะคะลิซ่าก็อยู่ในกระแสนิยมอันดับที่ 1 ทั่วโลกและอันดับที่ 2 ของประเทศสหรัฐอเมริกา โดยก็มีการกล่าวถึงมากกว่า 1 ล้านครั้ง และก็มากที่สุดในการแสดงของค่ำคืนนี้ แล้วก็มีกระแสนิยมใน 16 ประเทศทั่วโลกค่ะ ทาง About Music ได้มีการรายงานว่าลิซ่าติดเทรนด์บน Twitter หลังมีการแสดงที่โคเชล่าโดยก็มีโพสต์มากกว่า 1.5 ล้านโพสต์ในวันนี้วันเดียว โดยลิซ่าก็คือลูกรักสื่อ The Hollywood Reporter นะคะ แฟนๆ ได้มีการนำรูปภาพ โดยทางสื่อดังกล่าวนี้ได้มีการตีข่าวน้องลิซ่าหลังจากที่น้องลิซ่าได้ทำการแสดงไป 1 ชั่วโมง แต่รายงานข่าวไปแล้ว 7 ข่าวด้วยกันค่ะสำหรับสัปดาห์แรก 12 เมษายนลิซ่าก็สร้างเรื่องสร้างราวนะคะ แฟนๆ ต่างก็ประทับใจเป็นอย่างมากเลยทำให้ผู้คนฝั่งสหรัฐอเมริกานะคะได้มาตกเข้าด้อม ก็สามารถแลกเปลี่ยนฐานแฟนคลับกันไปค่ะ จบการแสดงเรียกได้ว่าลิซ่าทำการแสดงได้อย่างสมบูรณ์แบบสมกับมาตรฐาน 55 นาที 10 เต็ม 10 ไม่หัก แสงสีเสียง ร้องแดนเซอร์คือสุดยอดมากๆ ปรบมือให้จริงๆค่ะ week ที่ 2 เวลาประเทศไทยคือวันเสาร์ที่ 19 เมษายน เวลา 9:45 นาทีถึง 10:40 นาทีในส่วนของเจนนี่ก็จะเป็นการแสดงครั้งแรก week ที่ 1 นะคะณ Outdoor Theater ค่ะ เวลาไทยคือวันจันทร์ที่ 14 เมษายน เวลา 9:45 นาทีถึง 10:35 นาทีและวันจันทร์ที่ 21 เมษายน เวลา 9:45 นาทีถึง 10:35 นาทีค่ะ เวลาการแสดงคือ 50 นาทีนะคะ Outdoor Theater ก็ถือว่าเป็นเวทีที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของงานนั่นเองนะคะ เช่นเคยที่แม่อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ